คุยกับคุณหมออาวุโส คุยกับคุณหมอธีระ อีกสักรอบหนึ่งนะครับส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับ ปีใหม่นะครับ หมอธีระนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหมอธีระรักษา คนนะครับรักษาผู้ป่วย โรคต่างๆไปหลายคนแล้วครับที่หายแล้วก็ได้ผลเนี่ย ผม ติดตาม หลายกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคกรดไหลย้อนอันนี้ผู้ป่วยอยู่ที่ หาดใหญ่นะครับเป็นข้าราชการเกษียณนะครับ อยู่หาดใหญ่อันนี้ได้ผลเลยกรดไหลย้อนกินยาหมอธีระไป 2-3 หม้อเรียบร้อยเลยได้ผลหาย ไป โรคสะเก็ดเงินที่ชุมพรนะครับสะเก็ดเงินเนี่ยอันนี้ยังเด็กนะครับเด็กหนุ่ม อันนี้รักษาหายยุบหายหมดเลยแตกตกสะเก็ดแล้วหายนะครับแต่ว่าไปกินของแสลงไม่ได้เลยนะครับปรากฏว่าเด็กเนี่ยอาจจะไปกินเหล้าหรือว่าจะไปกินของดองอะไรประมาณนั้นนะครับก็ขึ้นมาอีกนะครับแม่ก็เลยจับรักษา กันอย่างเอาจริงเอาจังคุมเข้มนะครับ โรคเบาหวานนะครับโรคเบาหวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีผู้ป่วยเบาหวานที่สงขลาเนี่ย เขาเสนอมาบอกว่าอยากให้ หมอธีระเนี่ย พูดถึงเรื่องโรคให้มาก สักนิดนะครับ พูดถึงเรื่องโรคนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานคนนี้บอกว่า หมอธีระยังพูดได้ดี มีเนื้อหาสาระอยู่ถึงแม้นจะพูดช้าไปบ้างแต่ยังเข้าใจได้อยู่ นะครับ ให้เวลาหมอ ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องโรค เพราะว่า น่าจะดีกับทุกๆคน ทุกๆคนท่านผู้ฟังน่าจะรอโอกาสนี้อยู่เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกๆคน โดยเฉพาะเบาหวานได้ฟังข่าวทั่วโลกตายนาทีละ1คนโดยเฉลี่ยฟังแล้วน่าหดหู่ใจมากนี่เขาส่งข้อความมานะครับ หมอธีระครับวันนี้ขออนุญาตคุยถึงเรื่องโรคนิดหนึ่งเมื่อวานเนี่ยผมเห็นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานคนหนึ่งเนี่ย เท้าก็บวม บวมมากเลยแต่ว่าไม่เป็นแผลข้างนอกแต่ว่าบวม จากข้างในแล้วบวมแบบเป็นสี ดำคล้ำแล้วด้วยเนี่ยนะครับ คุณหมอครับเบาหวานในลักษณะอย่างนี้ถ้าบวมในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขารักษากับโรงพยาบาลของรัฐมาตลอดด้วยเนี่ยถ้ามันบวมอย่างนี้เนี่ยคุณหมอช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเขาจะต้องโดนตัดขาหรือไม่หรือว่าข้างในเนื้อมันเสียแล้วหรือยังคุณหมอธีระช่วยอธิบายเรื่องนี้หน่อยครับเชิญครับหมอครับ
โรคเบาหวาน <coughs> ที่เป็นแล้วบวมขึ้น ไม่ว่าบวมที่ไหน จะเป็นที่เท้าที่มือเป็นที่ในร่างกายเนี่ย ให้กินยา รักษาเนื้อไปด้วย ถ้ากินยาแต่แค่เบาหวานอย่างเดียว มันอาจจะไม่ทัน เพราะว่า โรคเนี้ย เบาหวานเนี่ยมันเกิดจาก เนื้อ กับความหวานในเม็ดเลือด ปนกัน แล้วมันร่วมกันเกิด พอเกิดขึ้นแล้วถ้าไม่มียากินให้ถูกต้อง มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นเบาหวานทุกคน ถ้ามีลักษณะอย่างนี้ ให้กินยารักษาเนื้อไปด้วย แต่ยารักษาเนื้อนะมีไม่ทุกคนไม่ทุกหมอ เพราะหมอเขาไม่รู้ว่า มันบวมขึ้นมาอย่างไร เพราะฉะนั้นมันบวมขึ้นด้วยเหตุสองประการ คือประการหนึ่ง เป็นความหวานในเม็ดเลือด ประการที่สอง เนื้อในตัวเองแพ้ภูมิความหวานในเม็ดเลือด ก็ทำให้เกิดบวมขึ้นมา แล้วก็เป็นแผลขึ้นมา แผลนั้นไปกินยาโรงพยาบาล ที่หมอให้ อาจจะ เขาตัดได้ แต่ว่าไม่หาย ถ้ามากินยาของผม โดยที่ไม่ต้องตัด กินยาสองตัว ไปพร้อมๆกัน ตัวหนึ่งยารักษาเนื้อ คุมเนื้อไว้ไม่ให้เนื้อนั้น ร่วง ตัวที่สอง รักษาความหวานในเม็ดเลือด ให้กินยาแก้ความหวานในเม็ดเลือดไปด้วย ของตัวเนี้ยมันจะคุมได้ ถ้าคนเป็นเบาหวานแล้วส่วนมากมันจะเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เรารักษา เบาหวาน ให้รักษาสัตว์สองตัว ตัวที่หนึ่งยารักษาเนื้อ ตัวที่สอง ยารักษาน้ำตาลเม็ดเลือด รักษา น้ำตาลในร่างกาย ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็ยิ่งไปกันใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้น
คุณหมอ
เรามาทำอย่างนี้เสียก่อน คือให้กินยา แก้ความหวานในเม็ดเลือด แล้วก็ยารักษาเนื้อ อย่าให้เนื้อมันย่อยง่าย หลุดง่าย
ครับ
มากินยา
คุณหมอ
ให้เข้มแข็งไว้
คุณหมอครับ
แล้วมันก็ค่อยหายไปเอง
ครับคุณหมอครับ ครับหมอครับยาของหมอเนี่ยที่ <coughs> รักษาเบาหวานเนี่ยนะครับที่เป็นยาทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะครับกรณีที่ผู้ป่วยแบบนี้เนี่ยถือว่าอาการหนักขาบวมแล้วเนี่ย ยาของหมอเนี่ยเป็นยาแบบไหนเป็นยาแบบต้มหรือว่าเป็นยาแบบเม็ดแล้วก็ ชุดหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยว
กินได้กี่วันแล้วราคากี่บาทได้ครับ ท่านผู้ฟังจะได้รู้เรื่องราคาไปเลยที่หมอจัดเป็นชุดๆเนี่ยชุดหนึ่งกินกี่วัน เป็นเม็ดเป็นแคปซูลหรือว่าเป็นยาต้มหรือว่าเป็นยาประเภทไหนครับหมอครับ
แต่ก่อนเป็นยาต้มก่อน ทีนี้ผมเห็นว่าคนมันลำบากมาก เกี่ยวกับต้มกินอยู่ ก็เลยมาทำยาเม็ดนะ มาทำยาเม็ด ทั้งสองอย่างเลยคือยาเม็ด รักษาเนื้อ ยาเม็ด แก้เบาหวาน กินไปพร้อมๆกัน มันก็ หายได้ แล้วก็เราพยายามไปหยุด สิ่งที่มันให้เกิดโทษอีก เช่นเขาเรียกว่าลูกแสลง ลูกแสลงกับ เลือด แสลงกับความหวานแสลงกับเนื้อ เราคุมสองตัวเนี้ยให้อยู่หมัด คือ เราคิดว่าพอกินยานี้หายแล้ว มันหายเลยอาจจะไม่หายเลย มันเป็นขึ้นมาอีกก็กินซ้ำเข้าไป กินซ้ำเข้าไปทุกวัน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  มันก็หายไปเอง
ครับ
ให้พอเลือดให้พอเนื้อมันต่อต้านได้ ถ้าเนื้อต่อต้านไม่ได้จนเนื้อนั้นเสียอีก <coughs> พอเนื้อเสียอีกก็ทำให้ถูกตัดมั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดของโรงพยาบาล
ครับ
ทีนี้ของผมนี่กินยาอย่างเดียวไม่ต้องตัด ไอ้ยามันกินอยู่กับเนื้อ ในร่างกาย เราทานอะไรก็ไป ให้ระวัง การทานอาหารด้วย ว่าเมื่อทานสิ่งนั้นเข้าไป มันทำให้เกิดอะไรขึ้น เราก็หยุดนะ หยุดแล้วจนหายพอหายแล้วก็หายเลย ก็กินได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่หยุด
คุณหมอที่
มันก็เกิดอยู่นั่นแหละ
คุณหมอครับ ครับ
ความหวาน
หมอครับ
ในเม็ดเลือด
ผม
คนเป็นเบาหวาน
ผมเห็น
เป็นทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ที่ ครับ คุณหมอครับ
เป็นได้
ผมเห็น ที่เท้าบวมเนี่ยครับหมอครับ ที่เท้าบวมเนี่ยบวมใหญ่เลยเนี่ย ข้างในเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยข้างในมันจะเป็นหนองเนื้อมันจะเน่ามันจะกินไปถึงกระดูกไหมครับเบาหวานเนี่ยมันจะกินกระดูกด้วยไหมครับเห็นหมอก็ต้องเอ็กซเรย์กระดูกหรืออะไรประมาณนี้ครับ
เป็นที่เลือดและเป็นที่เนื้อ เนื้อเราไม่สามารถที่ต้าน ความหวานนั้นได้ มันก็เป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นเรากินยาต้านความหวานไว้ แล้วเราก็หลีกเลี่ยงความหวาน ให้เป็นยา ให้เป็น ยารักษาเนื้อ ผมเห็นแล้วคนที่เป็นเบาหวานเปื่อยมั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมด แต่ว่า เขาไปรักษาโรงพยาบาล โรงพยาบาลเหมารวมไปว่า มันเปื่อย แต่ไม่รู้ว่ามันเปื่อยเพราะอะไร เพราะอาหารหรืออะไร มันไม่รู้ แล้วคนที่ป่วยเนี่ยต้องรู้ตัวเองด้วย ว่ามันจะแก้ด้วยอะไรที่หมอแก้ให้เนี่ยมันถูกไหม ถ้าถูกกินเลยไม่ต้องกลัวมัน นะครับ กินไปเลย <coughs> ถ้าคนที่เป็นเบาหวานมาที่ผม ก็คุยกัน ให้พอเขาเข้าใจในวิธีปฏิบัติ วิธีใช้ยา มันก็ได้ผล แต่ถ้าไม่คุยให้เข้าใจกันเนี่ยระหว่างผู้ป่วยเป็นโรค กับ ผู้ที่ ติดตามโรคอยู่ มันก็ไม่ได้ผลอะไร เพราะฉะนั้นต้อง
ครับ
ให้ผู้ป่วยกับหมอเนี่ย ร่วมใจกัน ขจัดโรค ที่มันเกิดขึ้น ให้ไปพร้อมๆกัน ทีนี้ <coughs> เรื่องเงิน
ครับ
เราต้องสังเกตก่อนว่า มันเป็น เพราะเนื้อไม่ดี ต้องรักษาเนื้อ นี่ยาของผม บางครั้ง มันร่วม 2,000 บางครั้งเรา 400-500 มันไม่เหมือนกันแต่ละคน
ครับ ครับ
บางคนเนื้อเปื่อยเร็ว มันทำให้เกิด โรค เปื่อยขึ้นมาแล้วหมอเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไง
ครับผม ครับ
ที่เขารักษามาก็ขอตัดขอผ่า
ครับ
ของผมนี่ไม่ต้องตัดไม่ต้องผ่ามัน
หมอครับ หมดเวลา หมดเวลาครับคุณหมอครับเดี๋ยวยกไปคุยกันสัปดาห์หน้านะครับ
ให้กินยาไป จนกระทั่ง
เดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียด
มันก็แห้งไปแห้งไปมันก็หายไปเอง
ต่อสัปดาห์หน้า ครับวันนี้หมดเวลาท่านผู้ฟังครับขอบคุณหมอมากๆนะครับเดี๋ยวยกไปสัปดาห์หน้านะครับวันนี้หมดเวลาท่านผู้ฟังที่เคารพครับผมวิชาญช่วยชูใจขอบคุณมากๆขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านท่านผู้ฟังที่เคารพครับสวัสดีครับ